ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟกันในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนไปวิเคราะห์กราฟมาดูข่าววันนี้กันก่อนนะครับ มีอะไรน่าสำคัญบ้าง สำนักงานกลตเผยแพร่ความผิด และอัตราโทษตามพรกสินทรัพย์ดิจิทัล Google Two Factor Authenticator สร้างความกังวลให้นักลงทุน กังวลยังไง ไม่รู้เหมือนกันนะเข้าไปอ่านดูกันนะครับ Bitget ชี้คน มิลเลน Millennial Gen Z มีแนวโน้มสร้างสังคมเป็นมิตรกับคริปโตมากขึ้น ยังไง bitcoin มีมูลค่าหนึ่งล้านสามแสน ยู เอส ดี หากมันกลายเป็น Global Reserve นะครับ ซี บี ดี ซี และ Stablecoin อาจไม่ต่างกันอย่างที่คุณคิด Consensus สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบเจ็ด จับตาท่าทีของลิซ่าต่อ เว็บสาม อ่า ข่าววันที่ ยี่สิบแปด ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หากเพื่อนสนใจก็เข้ามาอ่านกันได้ในหัวข้อข่าวของ Trading View นะครับ เอามาดูกราฟกันเลยครับ ตัวแรกก็เป็น bitcoin ไทยบาทนะครับ bitcoin ไทยบาทมี สาม สัญญาณที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ตัวกราฟนะครับ อ่า อี เอ็ม เอ crossover นะครับ ก็ยังอยู่ในสัญญาณ buy อยู่นะครับ ส่วนตัวกราฟนะครับ ขึ้นมายืนได้นะครับ บนเส้นสีเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำฐานอยู่บนเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ ส่วน Stochastic อาร์ เอส ไอ นะครับ ชี้หัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เริ่มมีการใกล้ตัดกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ก็มองว่า บี ที ซี นะครับ วันนี้เป็นตัวที่น่าจับตามองหนึ่งตัวนะครับ ก็อาจจะยืนอยู่บนแนวเส้นสีเหลืองนะครับ ก็อาจจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับ มองว่าเป็นตัวที่น่าจับตามองเลยนะครับ บี ที ซี วันนี้ ตัวต่อไป bnb bnb มีสัญญาณไม่ดีนะครับ ก็หลุดแนวเส้นเหลืองนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ตัดลงต่อนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ตัดลงต่อเช่นกันนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะลงมาในฐานข้างล่างครับ ในโซนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผม ก็อาจจะลงมาที่โซน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีของ bnb เลยนะครับ ก็มองว่ามีโอกาสย่อตัวลงมานะครับ ตัวต่อไป lunc lunc Stochastic อาร์ เอส ไอ นั้นก็ตั้งขึ้นแล้วนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังไม่ตัดขึ้นนะครับผม วันนี้กราฟก็ยัง sideway อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด อยู่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ยังไม่ทะลุแนวเส้นเหลือง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ไปได้นะครับผม อันนี้ก็มองว่าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้วนะครับ ก็ยังไม่ตัดกันอย่างชัดเจนนะครับผม ก็อาจจะเป็นการ sideway อีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะ sideway สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปตามพี่ใหญ่ บี ที ซี นะครับ ก็ยังอยู่ในแนว sideway อยู่นะครับผม วันนี้ lunc นะครับ ustc Stochastic RSI นะครับก็เริ่มงงหัวขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วน MACD นั้นก็เริ่มงงหัวขึ้นมาเช่นกันนะครับ ตัวกราฟนั้นยังอยู่ในการ sideway อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นการ sideway สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะโดดขึ้นมาเล่นอยู่บนเส้นสีเหลืองนะครับ ก็อาจจะตามพี่ใหญ่ BTC ไปได้นะครับก็ต้องรอพี่ใหญ่ BTC เช่นกันนะครับ ก็มองว่า USDC ก็ยังคง sideway อยู่ในแนวนี้นะครับ เพื่อรอพี่ใหญ่ BTC พาวิ่งนะครับผม shibainu นะครับ shibainu วันนี้ยัง sideway อยู่ที่ศูนย์สี่ตัวหนึ่งศูนย์สองนะครับ Stochastic RSI นะครับก็ยังซิกแซกอยู่ในโซนล่างนะครับ ส่วน MACD ทำท่าโค้งงอเหมือนจะตัดกันนะครับ ก็มองว่า shibainu นะครับก็จะน่าจะเป็นการ sideway อยู่ ในโซนประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะเลือกทาง แล้วก็น่าจะพุ่งตามพี่ใหญ่ BTC ขึ้นไปในโซนบนนะครับ อืม ก็มองว่าเป็นการ sideway นะครับ เพื่อรอรอพุ่งขึ้นตามพี่ใหญ่ BTC นะครับ ส่วน dxy นะครับ dxy วันนี้ Stochastic RSI นะครับยังงงหัวขึ้นนะครับ ส่วน MACD นั้นนะครับก็อยู่ในสัญญาณตัดขึ้นค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีของคริปโตเคอเรนซีนะครับผม ก็ dxy นะครับหรือดัชนีดอลลาร์นะครับก็มีโอกาสที่จะ เบรก หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก นะครับ แนวที่ไม่ควรเบรกได้ก็คือ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ก็อย่าให้ dxy เบรก หนึ่งร้อยสอง ให้ได้นะครับ แล้วก็อ่อนแรงลงมานะครับ ให้หลุด หนึ่งร้อย ไป จะเป็นการดีกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ แต่ตอนนี้ก็สัญญาณค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับค่าดัชนีดอลลาร์นะครับ ก็มีแรงดีดตัวขึ้นมาเนาะ ก็มองว่ายังไม่ดีกับคริปโตเท่าไหร่นะครับ ก็มาสรุปกราฟในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ bitcoin นะครับ ก็เริ่มยืนได้บนฐาน เก้าแสนเก้าหมื่น แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็เริ่มยืนได้แล้วนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นไปต่อนะครับ ก็รอให้สัญญาณตัดกันอย่างชัดเจนนะครับ ของ MACD นะครับ ก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับ ส่วน Binance นะครับ Binance ก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะเป็นการย่อตัวลงมาอยู่ที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำ ฐานและพุ่งกลับขึ้นมาคืนนะครับ ตอนนี้ก็มองว่ามีโอกาสย่อตัวก่อนนะครับของ Binance หรือ bnb นะครับ ส่วน LUNC นะครับผมตอนนี้ก็ sideway อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามแปด นะครับ ก็รอลุ้นนะครับให้ดีดตัวกลับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ และยืนให้ได้เพื่อลุ้นไปต่อนะครับผม ก็ส่วนshibainu นะครับก็ยัง sideway อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมก็ขอให้ดีดตัวกลับมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ตัว หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก ให้ได้นะครับ แล้วก็ลุ้นไปต่อเช่นกันนะครับอ่าส่วนก็ยังตอนนี้ก็ยัง sideway อยู่นะครับ ส่วน dxy นะครับมีสัญญาณไม่ดีอยู่ สอง สัญญาณนะครับ ก็คืออ่า อยู่ สาม สัญญาณนะครับ ก็คือตัวกราฟมีแรงดีดตัวขึ้น ส่วน Stochastic RSI นะครับก็ ยังชูหัวขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ส่วน MACD นั้นยังตัดกันขึ้นอยู่นะครับ ก็เข้าไปดูกันที่วิเคราะห์วิเคราะห์กราฟ กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย